สวัสดีแฟนบอลมวยทุกท่านนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอ การวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกมวยไทย7สี ประจำวันอาทิตย์ที่ 19 พฤศจิกายน 2566 ครับมวยรายการนี้ทำการแข่งขันกันที่เวทีมวยช่อง7สีถ่ายทอดสดเวลา บ่าย 2:30นะครับ ก่อนจะไปรับฟังรับชมการวิเคราะห์วิจารณ์ครับฝากแฟนบอลมวยด้วยนะครับสำหรับสายลุ้นสายเชียร์นะครับคนไหนชอบลุ้นชอบเชียร์ชอบออกตัวบังทุนครับฝากมวยพักยก118ด้วยนะครับมวยพักยก118ครับเป็นมวยพักยกระบบอัตโนมัติเลยราคาส่งตรงจากเวทีมาให้แฟนบอลมวยได้ลุ้นได้เชียร์ได้เล่นกันครับสนใจอยากเป็นสมาชิกของมวยพักยก118 แอดไลน์ไปที่ @pk118 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นคืนเยี่ยวเสีย 5% ให้กับสมาชิกทุกท่านทุกคนทุกสิ้นเดือนครับไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดนะครับพิกัด100 ปอนด์ครับจิรวัฒน์ ส.ราชภูมิเจอกันกับไฮยีน่าอ.อูดอุดร จิรวัฒน์ ส.ราชภูมิครับมวยจากกรุงเทพมหานครนะครับอายุ16ปีสูง155เซนติเมตรนะครับประเภทมวยถนัดขวาครับมวยเข่าเดินคว้าคอล็อกลัดตีเหนียวแน่นบูดุดันปลายแข็งแกร่งแข็งแรงสู้ดีมีฮึดตลอดนะครับ <coughs> หมัดศอกคมหยุดไปนานหายไปนานครับแต่ว่ากลับมาได้ข่าวว่ากลับมาเคลื่อนไหวไปแล้ว 2-3 ไฟต์นะครับฟอร์มหลังนะครับมีแพ้น็อกยก2พายพยัคฆ์ ส.พระพานาลัยที่ช่อง7สีครับต่อยไว้100 ปอนด์ตั้งแต่วันที่12 ธันวาคม 2565 นะครับแล้วก็มีชนะคะแนนพายพยัคฆ์ ส.พระพานาลัยที่ตะวันนาบางกะปิเมื่อวันที่ 20 <coughs> สิงหาคม 2565 ครับ ต่อยไว้100 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนฮาริส ส.จิตสนองชาติที่ราชดำเนินครับ 3 กรกฎาคม 2566 2565 ครับต่อยไว้ 88 ปอนด์ส่วนไฮยีน่าอ.อุดอุดร 16 ปีจาก อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับสูง 164 เซนติเมตรซ้อมที่ค่ายมวยเพชร 40,000 ครับเป็นมวยถนัดซ้ายสไตล์เดินหน้าท้าแลกท้าชนนะครับเปิดเกมเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคม ตีนขวาหน้าดีวงในล็อกคอปั้มตีแข็งแรงหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีนะครับแต่เบียร์เสียสีประทับปลายๆไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฟอร์มหลังครับแพ้คะแนนบนพระรามสิทธิ์เพชรฉลูกันที่ช่อง7สี 24 กันยายน 2566 ต่อยไว้ 43 กิโลครับแล้วก็มีแพ้คะแนนการีมพีเคแสนชัยมวยไทยยิมที่กองทัพอากาศดอนเมืองเมื่อวันที่ 12 มิถุนายน 2566 ต่อยไว้ 42 กิโลครับ แล้วก็มีชนะคะแนนสิงห์ปาล์มส.สำอางยิมที่กองทัพอากาศครับ 24 เมษายน 2566 ต่อยไว้ 92 ปอนด์มุมมองผมคู่นี้ครับชอบไปที่จิรวัฒน์ ส.ราชภูมิครับถึงแม้ว่าจะหยุดไปนานหายไปนานนะครับแต่ว่า <coughs> สภาพร่างกายยังดูดีนะครับจะเป็นฝ่ายชนะไฮยีน่าอ.อุดอุดรครับ คู่ที่2นะครับพิกัด119 ปอนด์เวนอมลักกี้บันเทิงเจอกันกับพรพิทักษ์ ส.ภูมิพัฒน์นะครับคู่นี้ก็เคยเจอกันมาในมวยรอบปูนเสือครั้งล่าสุดนะครับเจ้าเวนอมลักกี้บันเทิงครับมวยจากอำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ปีนี้อายุ 18 ปีสูง 168 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับเป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องตั้งรับจับทางเก่งวงนอกได้วงในดีดักเตะดักต่อยดักเสียบดักแทงในมีขวางดันแทงครับ แข็งแกร่งแข็งแรงนะครับแล้วก็มีศอกครับเป็นทีเด็ดพลิก นับน็อกมาหลายครั้งแล้วนะครับฟอร์มหลังครับสะดุดแพ้น็อกยกสีให้กับก่อเต่าเพชรสมนึกที่ช่องเจ็ดสีครับ10 กันยายน 2566 ต่อยไป118 ปอนด์แพ้คะแนนก้องภพวอสุขสันต์ในนัดชิงชนะเลิศมวยรอบปูนเสือครับ ที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ต่อยไป118 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนก้องชัยวัฒน์สเดชะพันธ์ที่ช่องเจ็ดสีครับ 28 พฤษภาคม 2566 ต่อยไว้117 ปอนด์คู่ชกครับพรพิทักษ์สพิพัฒน์คู่ปรับคนเดิมมวยจากอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่อายุ 20 ปีสูง 170 เซนติเมตรทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสภูมิพัฒน์จังหวัดนครศรีธรรมราชครับเป็นมวยถนัดขวาประเภทจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องวงนอกได้วงในดีสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงแม่นคมในขวางหน้าเด้งขวางหน้าเด้งตีดีนะครับเหลี่ยมเชิงดีแต่สภาพแวดล้อมเป็นรองฟอร์มหลังชนะน็อกยก3เทพนาคาอบจนครพนมที่ช่องเจ็ดสีเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ต่อยไป120 ปอนด์แล้วก็ชนะคะแนนนิรันดร์น้อยเพชรภูมิมวยไทยครับที่ใต้ครับเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 118 ปอนด์แพ้น็อกยก2เพลีลา เอ็มยูเดนครับที่ช่องเจ็ดสี 30 เมษายน 2566 117 ปอนด์ คู่นี้นะครับเวนอมลักกี้บันเทิงเคยติดปลายคางเอาชนะมานะครับที่ช่องเจ็ดสีมาเจอกันใหม่ส่วนตัวผมนะครับก็ยังชอบที่เวนอมลักกี้บันเทิงครับดูว่าหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ ดีกว่าหน้าเสือสภาพแวดล้อมการเดินของราคาดีกว่าจะย้ำแค้นเอาชนะพรพิทักษ์สภูมิพัฒน์ครับคู่ที่3รองคู่เอกครับ เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตเจอกันกับเพชรนำชัยสจโต้งปาจีนพิกัด113 ปอนด์เหนือเพชรครับมวยจากแม่ฮ่องสอนตอนนี้ซ้อมอยู่ที่กองทัพภาคที่3จังหวัดเพชรบูรณ์อายุ 25 ปีสูง160 เซนติเมตร เป็นมวยเตี้ยสั้นลำหนักนะครับประเภทบูดุดันเปิดเกมเดินหน้าท้าแลกท้าชนเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงวงในปั้มตีแข็งแกร่งบูสู้ดีนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อย ฟอร์มหลังโชว์ไว้สวยเลยนะครับชนะน็อกยก3ชัมป่างามปอประมุขที่ช่องเจ็ดสี8 ตุลาคม 2566 113 ปอนด์ครึ่ง <coughs> แล้วก็มีแพ้คะแนนเพชรนิพนธ์ศักดิ์ชลบที่ช่องเจ็ดสี 16 กรกฎาคม 66 114 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก3โซมิอองนะครับที่ศึกมวยไทยซุปเปอร์แชมป์เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2563 ครับ114 ปอนด์คู่ชกครับเป็นน้ำชัยสจโต้งปาจีนนะครับมวยบูดุดัน รุ่นน้องจากศรีสะเกษอายุ 19 ปีสูง113 เซนติเมตรนะครับทำการฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสจารุวรรณจังหวัดศรีสะเกษน้ำหนักปล่อยๆครับ54 กิโล เป็นมวยประเภท เตี้ยล่ำลำหนักด้วยกันนะครับเดินหน้าท้าแลกท้าชนแข็งแกร่งแข็งแรงหมัดหนักศอกคมนะครับบูสู้ดีหัวใจเกินร้อย ฟอร์มหลังนะครับมีแพ้น็อกยก 4 เพชรฤทธิ์นกเขากม 11 ที่ราชดำเนินครับต่อยไป111 ปอนด์เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 66 แล้วก็แพ้คะแนนเพชรนาวีอันดามันนะครับที่ศึกมวยไทยพันธมิตรแล้วก็แพ้คะแนนยอดบัวงามลักกี้บันเทิงที่ช่อง7สีครับเมื่อวันที่ 2 กรกฎาคม 2566 ต่อยไป112 ปอนด์คู่นี้นะครับรับประกันว่าเดือดแน่นอนเพราะต่างเป็นมวยบุกนะครับเดินหน้าท้าแลกท้าชนด้วยกันทั้งคู่ทรงสไตล์คล้ายกันหมัดหนักศอกคมด้วยกันทั้งคู่ ผมนะครับมุมมองผมชอบไปที่เหนือเพชรกีฬาสปอร์ตนะครับกระดูกประสบการณ์เหนือกว่าน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะเพชรน้ำชัยสจโต้งปาจีนไปได้ครับปิดท้ายนะครับไม่ดูไม่ได้คู่เอกประจำสัปดาห์นี้เป็นการป้องกันแชมป์112 ปอนด์ช่อง7สีของเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินเจอกับ คู่ชกต่างศึกต่างสายข้ามมาชิงนะครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ คู่นี้นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินมวยจากพัทลุงซ้อมที่ค่ายมวยสิงห์มาวินอายุ23 ปี168 เซนติเมตรครับประเภทมวยเข่าอาชีพนะครับเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในขวางหน้าดันแทงล็อกเด้งตีนะครับหมัดคมศอกคมมีฮึดตลอดหน้าเสือแข็งนะครับฟอร์มหลังแพ้น็อกยก2แพ้พาวเพชรพาวฟ้าที่ราชดำเนินครับ9 สิงหาคม 66 114 ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนก้องไกรรบดรแก้วนนทบุรีที่ช่อง7สี28 พฤษภาคม 2566 112 ปอนด์ชนะคะแนนศักดิ์แกงามจิตเมืองนนท์ในศึกวันลุมพินีครับ3 มีนาคม 2566 113 ปอนด์คู่ชิงครับโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ข้ามมาจากศึกสายเพชรดีมวยจากปทุมธานีซ้อมเพชรเจริญทรัพย์นะครับ ซ้อมสิทธิ์เจริญทรัพย์นะครับอายุ20 ปีสูง170 เซนติเมตรมวยขวาฝีมือครบเครื่องนะครับดักสาดแข้งต่อยหมัดรุนแรงออกแข้งออกข้างสวยงามนะครับขยันออกอาวุธไปแข็งแกร่งหมัดคมศอกคม ฟอร์มหลังของโฟวินนะครับมีชนะคะแนนก้องไกรรบดรแก้วนนทบุรีที่ราชดำเนินครับ8 ตุลาคม 2566 113 ปอนด์แล้วก็มีชนะคะแนนเพชรสุวรรณสพันธรังสีนะครับที่เวทีรังสิต12 กันยายน 2566 114 ปอนด์แล้วก็มีแพ้คะแนนดินเนื้อทองหมวดพง191ที่ราชดำเนินครับ3 สิงหาคม 2566 114 ปอนด์คู่นี้นะครับเพชรบ้านไร่สิงห์มาวินได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์ในเหนียวแน่นนะครับส่วนโฟวินนะครับหลักเหลี่ยมเชิงมวย IQ ดีกว่ามุมมองผมชอบที่เพชรบ้านไร่สิงห์มาวินนะครับต่อยที่ช่องเจ็ดสีครับดีเป็นพิเศษหน้าเสือแข็งด้วยนะครับจะเป็นฝ่ายเอาชนะโฟวินสิทธิ์เจริญทรัพย์ป้องกันแชมป์112 ปอนด์ช่องเจ็ดสีเอาไว้ได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ